สวัสดีค่ะ วันนี้นานา จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการดูแลคุณแม่นะคะ คุณแม่นานานี้อายุ แปดสิบสี่ แล้วนะคะ ก็แข็งแรงมาตลอด เพิ่งมาล้มเมื่อตอนหนึ่งเดือนกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ คุณแม่ต้องใส่แพมเพิร์ส แต่ก่อนก็พอเดินได้นะคะ ส่วนมากก็จะใช้ไม้เท้า ในการช่วยเดินเข้าห้องน้ำ พอคุณแม่ล้มใส่แพมเพิร์สนาน หรือจากที่ท่านนั่งนานๆ เราก็ไม่ได้สังเกตว่าท่านมีแผล กดทับ แผลก็เป็นเยอะเลยนะคะ แต่ที่ให้มาดูนี่ก็คือคุณแม่ดีขึ้นแล้ว เราจึงอยากเผยแพร่ว่าสิ่งที่เราทาให้คุณแม่โดยที่ไม่ต้องทำแผล แต่ก่อนเราใช้วัสลีนในการทา มันก็จะทำให้แผลมันแฉะ เหมือนกับเราทาพาราฟินหรือน้ำมันไว้ ก็แผลก็จะแห้งช้านะคะ ก็ได้ดูแลโดยการเปลี่ยนใช้เป็นครีมทาหน้าของเด็กอ่อนนะคะ ราคาหลักร้อยนะคะ ก็ทำให้แผลคุณแม่หายเร็วขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์เลยนะคะ อันนี้เป็นเคสแรกที่เราดูแล แต่ที่เราดูมาก็จะเป็นใช้อย่างอื่น ตอนนี้คุณแม่สบายดีแล้วนะคะ